ใช่ป่ะ แล้วถามว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรอีก คำรับรองของกพลที่บอกจะต้องมีไอ้อันนี้ส่งได้เลยหนึ่งชิ้นชัวร์ๆนะ คนที่ทำงานนี้เป็นไงฮะส่งผลงานประเมินได้อีกหนึ่งชิ้นชัวร์ๆนะเสร็จปุ๊บเนี่ยนะจากตรงนี้เนี่ยหนึ่งงานเนี่ยนะเราไม่พูดถึงงานอื่นนะงานอื่นเราก็ทำแบบอย่างนี้เหมือนกันจากงานตรงนี้เรามาทำขั้นตอนทำกิจกรรมแล้วใช่ไหมแล้วก็เอากิจกรรมมาใส่ตรงนี้ใช่ไหมกิจกรรมปริมาณมาตรฐานผู้ปฏิบัติงานก็คือ ภาพนี้ถูกไหม เดี๋ยวว่า นี่คืองานงานหนึ่งใช่ป่ะ มีกิจกรรมอะไรใช่ป่ะแล้วก็ดูซิว่ากิจกรรมอันนี้เนี่ยต่อปีทำเท่าไหร่ ประชุมอาจจะไม่กี่ครั้งแต่ทำ อะไรหนังสือ ไม่รู้ว่านะยืมคืนเงินอะไรเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่า เนี่ย มีปริมาณงานมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมาบอกว่าทำคำสั่งอาจจะห้านาทีเสนอลงนาม อันนี้อาจจะหนึ่งนาทีอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะแล้วไอ้ ตรงตรงนี้จะต้องใช้ผู้ปฏิบัติงานระดับไหนเช่นนักวิชาการระดับสาม ทำคำสั่งแต่งตั้งเสนอลงนามระดับหนึ่งก็พอไหม <laughs> ทำหนังสือเชิญประชุมก็อาจจะ ธุรการก็พอไหมอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะเชิญประชุมเตรียมการประชุมก็เยี่ยมพนักงานธุรการถ้าลงประชุมสรุปรายงานอันนี้ต้องนักวิชาการอย่างนี้เป็นต้นแต่นักวิชาการระดับไหนล่ะอาจจะระดับสองก็เพียงพอไหมใช่ไหม เนี่ยเขาไล่มาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าหนึ่ง จำนวนผู้ปฏิบัติงาน ได้จากตัวมาตรฐานคุณปริมาณใช่ป่ะอันที่สองก็คือว่าผู้ปฏิบัติงานอันนี้เนี่ยถ้าบอกว่ามีสามอยู่เยอะๆๆๆเนี่ยนะ เอาไอ้ตัวงานที่ต้องทำเนี่ย ไปทำสำหรับนักวิชาการระดับสามว่าต้องทำงานอะไรบ้าง ก็ได้ job description หนึ่ง <laughs> สำหรับตำแหน่งงานนั้น ถือว่า เห็นว่ามันตามกันมาเต็มไปหมดเลยได้ทั้งจำนวนได้ทั้งระดับได้ทั้ง job description ก่อนหน้านั้นได้คู่มือ <laughs> นะ นี่คือสิ่งที่ บอกบอกว่าอย่ามามองเฉพาะกรอบอัตรากำลังอย่างเดียวไม่ได้ เราได้ภาพทั้งหมดเลย ของงานที่ควรจะเป็นได้ทั้งคู่มือได้ทั้งจำนวนได้ทั้งระดับได้ทั้ง job description เห็นไหม อ่ะถามคำถามบ้างมีคำถามอะไร เปล่าเอ่ย อืม บางที นะ ก่อนที่จะ ทำให้ตัวก่ออัตรากำลังเนี่ยนะอย่างที่บอกว่าปรับกระบวนงานบางทีเนี่ยต้องปรับวิธีการทำงานลดขั้นตอนการทำงานหรือจัด layout ของห้องให้มันสะดวกขึ้นมันก็ช่วยได้ <laughs> ใช่ไหม มีอีกเยอะฮะมีอีกเยอะ คือโดยหลักทั่วๆไปเนี่ยนะผมเชื่อว่า แต่ละคนทำไม่เหมือนกันจริงแต่ว่าเราคิดว่างานอย่างนี้เนี่ยมันควรจะใช้สักเท่าไหร่ประมาณได้ใช่ไหมฮะนั่นคือหนึ่งละอันที่สองก็คืออย่างที่เมื่อกี้ทำให้เห็นก็คือหาต่ำสุดสูงสุดไงฮะแล้วหาค่าเฉลี่ยเอา โอเคไหม เดี๋ยวนะ เนี่ยฮะ เอาอันนี้ไม่มี อ่าปกติเนี่ยเราจะใช้หาค่าต่ำสุดสูงสุดได้นะ เดี๋ยวนะ เนี่ยฮะ ต่ำสุด โดยประมาณเท่าไหร่สูงสุด ก็คือเร็วที่สุดเท่าไหร่แล้วมาหาค่าเฉลี่ยก็ได้ นะอันนี้คือที่เมื่อกี้ที่ให้เห็นภาพนั่นคือมาตรฐานจากค่าเฉลี่ย ฮะไม่ต้องมาวัดโดยตรงหรอกผมเชื่อว่าโอ้ยถ้าเรามาวัดโดยตรงเนี่ยมันคงเสียเวลากันมากเลยนะใช้จับเวลาอะไรอย่างที่ว่านะแต่วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าคุยกับคนทำงานกันจริงๆเนี่ยคุณถามสักสี่ห้าแห่งเนี่ยคุณก็รู้แล้วล่ะ ใช่ป่ะ แล้วงานยิ่งคณะต่างๆผมเชื่อว่างานมันไม่ได้ต่างกันมากหรอก ใช่ป่ะเพราะเรามีระเบียบมหาลัยใช่ป่ะรองรับอยู่ นะ ครับมีคำถามอะไรอีกไหม อย่าคิดว่ายาก เราต้องเชื่อว่าไม่ยาก <laughs> ถามว่าถ้าเกิดเราสร้างระบบของเราเองขึ้นมานะมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับเหมือนกับที่ผมทำงานอยู่ณขณะนี้เนี่ยบอกว่าโอเคว่า เขาเรียก sector นะ <laughs> ก็คือว่า sector นี้ดูแลกระทรวงการต่างประเทศ sector นี้ดูกระทรวงสาธารณสุข sector นี้ดูกระทรวงศึกษา sector นี้ดูกระทรวงยุติธรรม เป็นไงฮะ ต่างคนต่างทำอะไรก็ไม่รู้วันนี้ไม่ได้ฮะต้องขึงแล้วถึงขนาดที่บอกโอเคจะไปไหนก็แล้วแต่ sector ต้องมีบอร์ดของตัวเองรู้ว่าไปไหนอะไรยังไงอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็กระบวนการในการที่จะทำอย่างนี้เนี่ยทุกกระทรวงเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะมีลักษณะเฉพาะของบางกระทรวงเช่นระบบบริหารงานบุคคลในภาคราชการไม่ต่างกันยกเว้นเฉพาะงานที่ต้องอยู่ต่างประเทศยกเว้นเฉพาะที่อยู่ในโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีเฉพาะเฉพาะแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดส่วนใหญ่เหมือนกัน มหาลัยก็เหมือนกันผมก็เชื่อว่า คณะต่างๆเนี่ยไม่งั้นเนี่ยต่างคนต่างทำมันก็ไม่มี standard ถูกไหมฮะวันนี้เนี่ยเรากำลังจะหา standard ด้วยใช่ไหม นะแล้วก็ผมไม่เชื่อว่าจะหาไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าถ้าไม่ทำเวิร์กช็อปโอกาสที่จะเจอยากมากเพราะเราก็จะบอกว่าเยอะหลากหลายไม่เหมือนที่อื่นผมเชื่อว่าทำไปจริงๆมีโอกาสเหมือน โดยส่วนตัวผมเชื่ออย่างนั้นนะ ก็เหมือนกับการบินพลเรือนก็บอกไม่เหมือนที่อื่นเพราะที่อื่นไม่มีการบิน เป็นไงฮะในที่สุดก็เหมือนอยู่ดี นะแล้วก็อีกอย่างนะ มันทำให้เราเห็นภาพว่าวันนี้เนี่ย คณะต่างๆมันควรจะมี common standard อยู่จุดหนึ่งอะไรที่ต่างก็ต่างเฉพาะก็มีนะแต่ว่ามันต้องมี standard ร่วมอ่ะนะงานธุรการงานสารบัญงานอะไรก็แล้วแต่เหมือนชัวร์ๆใช่ป่ะเงินก็เข้ามาเหมือนกันบริหารแผนก็เหมือนกันคนก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกันถูกไหมฮะ สอนสิสอนเหมือนกันแต่คนละสาขาวิชาซึ่งมันมีความเฉพาะเจาะจงอะไรตรงนั้นอาจจะมี นะ แต่ชั่วโมงสอนผมก็เชื่อว่าก็ใช้เวลาเท่าๆกัน นะเช่นสายสังคมกับสายวิทยาศาสตร์จะต่างกันแพทย์ต่างไปอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมเพราะเขามีแลบมีอะไรก็แล้วแต่ นะแล้วชั่วโมงของสอนกับชั่วโมงของแลบก็ต่างกันคนก็ใช้ต่างกัน ใช่ไหม ลองสิฮะจริงๆนะผมอยากอยากให้มีการจัด จัดทำเวิร์กช็อปนะ เอาคณะต่างๆมาลองทำดู จะได้ประโยชน์เยอะแล้วจะเห็นภาพอีกเยอะว่าวันนี้เนี่ย ดึงงานออกมาให้หมด ซึ่งผมเชื่อว่ายังไม่ไม่มีการดึงลักษณะอย่างนั้นมีเฉพาะเวลาที่ทำแผนถูกไหมเวลาที่ทำแผนก็จะบอกแต่ว่าจะวัดอะไรวัดอะไรวัดอะไรแต่ว่าไม่เคยบอกเลยว่ามีงานอะไรจริงๆทั้งหมด ถือโอกาสนี้แหละทำ ผมเชื่อว่าทำได้เพราะอะไรรู้ไหมคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยเป็นคนที่สำคัญมากเพราะเขาเคยอย่างนี้มาก่อนนะแล้วก็เขาจะรู้ นะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าไม่ใช่คนคนนั้นเป็นคนทำคนเดียวแต่ว่ามันต้องมีความเห็นร่วมกันใช่ไหมแล้วก็ขอให้อย่ามี bias นะเพราะอันนี้เราทำเพื่อมหาลัยใช่ไหมฮะก็คือ ไม่รู้สิกำลังคิดว่าถ้าแบบจะเวอร์จนไม่ละอายใจก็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 ให้มันรู้ไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้นะแต่ว่าเวลาผมไปทำที่ไหนกระทรวงไหนก็แล้วแต่กระทรวงยุติธรรมก็เหมือนกันเขาก็มีอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเช่นบอกว่ามาตรฐานของการทำ ไอ้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ผมบอกใช่มาตรฐานเขาบอกมาตรฐานของการทำงานนั่นคือคู่มือการทำงานบอกอย่างนั้นแต่เวลาที่ทำจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะมันเวลารอที่เครื่องมันรันอะไรก็แล้วแต่ไอ้นั่นก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นนี่ใช่ไหมแต่คู่มือบอกว่าต้องใช้เวลาอย่างนี้ แต่คนทำงานไม่ได้ทำอย่างที่ว่า นะ ก็เหมือนกับบอกโปรแกรมเนี่ยต้องใช้เวลาครึ่งปีเพราะนั้น 20 โปรแกรมก็ใช้เวลากี่ปีอะ <laughs> มันคงไม่ใช่ใช่ไหมเพราะบางทีเนี่ย 20 โปรแกรมใช้เวลาปีเดียวเองทำไมทำได้อะนะ ไม่ยากเชื่อเหอะไม่ยากแต่ว่าเวลาทำเนี่ยขอให้ฟังกันหน่อย <laughs> นะฮะแล้วก็หาจุดจุดร่วมกันให้ได้ นะผมเชื่อว่าโอ้เราเคารพกติกาเวลาเคารพกติกาเนี่ยคุยกันไม่มีอะไรหรอกทำได้ไม่ยาก ไม่ทราบมหาลัยมีคนสักเท่าไหร่ฮะ
ทั้งมหาลัยตอนนี้นะครับบุคลากร